ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ ร้านอะไรนะ ชื่อร้านอะไรวะเดี๋ยว พ่อใหญ่หรือไงนะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ลุงใหญ่มั้งเนาะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ดูชื่อร้านนี้อ๋อพี่ใหญ่ครับชื่อร้าน พี่ใหญ่ ต้มยำโบราณเนาะ วันนี้มีโอกาสได้มาลองนะคนเยอะมากเลยนะครับ คนเต็มเลยนะผมสั่งมาละ บะหมี่ต้มยำนะครับ ของเขามี หมูแผ่นนะครับ มีเส้นบะหมี่น่าจะทำเองเปล่าไม่รู้ แล้วก็มีเกี๊ยวทั่วไปนะครับเกี๊ยวน่าจะทอดเอง แล้วก็หมูสับนะ บะหมี่เขาเป็นบะหมี่เหลืองเส้นเล็กนะครับเล็กมากเลย อันนี้ผมจะลองชิมแบบไม่เติมเลยนะเขาใส่พริกเผาแห้งมาแล้วพริกขั่วพริกเผาไม่รู้ ผมจะลองชิมก่อนนะครับ ลองชิมน้ำก่อนเนาะ น้ำก็ เปรี้ยวนำครับ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะครับ นำ แล้วก็แคบหมูรู้สึกจะเจียวเองนะน้ำมันเจียวด้วยนะลองนะ ใช้ได้ครับ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามกับ มหาลัย โรงเรียนสาธิตนะครับตรงราชภัฏอะ ลองเส้นนะครับเส้นเป็นเส้นหมี่เหลืองเล็กนะฮะ เส้นก็โอเคเนาะนุ่มดีครับ รสชาติก็ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับเปรี้ยวนำแล้วก็ หวานเค็มเผ็ดตามนะครับ จะออกเปรี้ยวหวาน ใครชอบต้มยำก็มาลองนะครับเนาะ ใช้ได้ครับ แต่จะเปรี้ยวนำไปหน่อยนึง นะเปรี้ยวมะนาวหรือเปรี้ยวน้ำส้ม ปนๆกันนะครับ เดี๋ยวลองหมูสับเขาก่อนนะครับ หมูสับเนาะ หมูสับเขาแบบเป็นหมูสับร่วนเลยอะ แบบไม่รู้บดนะเป็นน่าจะเป็นหมูบดไม่ใช่หมูสับนะ จนร่วนนะครับ แล้วก็หมูแผ่นเขานะครับ ชิ้นเป็นแผ่นนะ คล้ายๆหมูเด้ง คือหมูสับเอาไปใส่แป้งใส่ไข่แล้วก็ หมักให้มันเด้งนะครับประมาณนี้ ทองเกี๊ยวนะครับ เขาจะใส่กุ้งแห้งแดงมาด้วยนะครับ กุ้งฝอยกุ้งอะไรเขาเรียกอะไร คือไปใส่ผัดไทยนะครับ แต่เขาไม่มีหมูแดงนะ ผมสั่งบะหมี่มาไม่มีหมูแดงนะครับไม่มีตับไม่มีไส้ไม่มีเครื่องในไม่มีอะไรเลย มีแค่หมูกับ เกี๊ยวแล้วก็หมูสับแล้วก็หมูเด้งนะครับ ไม่มีตับไม่มีไส้ รู้สึกเขาจะมีหมูกรอบด้วยนะ หมูกรอบนะครับ ไข่139 <coughs> ราคา <coughs> แรงอยู่นะ <coughs> ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวผมทานก่อนนะครับ ก็ เป็นบะหมี่นะครับที่ไม่ต้องเติมนะรสชาติแบบ เปรี้ยว เปรี้ยวหวานนะครับ <coughs> เค็มเผ็ด ต้มยำทั่วไปนะครับ เดี๋ยวมาคิดตังค์นะเท่าไหร่ ก็ราคาธรรมดาอยู่ที่60 บาทนะครับถ้าพิเศษ70นะครับ
ขออนุญาตนะคะ
น้ำแก้วหนึ่ง10 บาทน่าจะ10 บาทเนาะสองอย่างรวมกัน มื้อนี้นะครับ70 บาท ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งน้ำหนึ่งนะครับ70 บาทครับ ราคา70 บาทเนาะก็ใครอยากมาก็มาลองดูนะครับ สำหรับ ร้านอะไรนะพี่ใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ โดยรวมรสชาติใช้ได้ครับ แต่เรื่องราคานี้อาจจะ หลายๆคนนะ ก็อาจจะลำบากในการตัดสินใจมารับประทานเนาะ ยังไงหมูบดนะครับ เป็นหมูบด ตู้ไม้ อยู่ตรงข้ามกับสาธิตเนี่ยโรงเรียนสาธิต ราคานะครับเริ่มต้นที่60 บาทนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ โอเค อร่อยดีนะครับก็ไม่ต้องปรุงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับร้าน พี่ใหญ่เนาะ มาชิมกันนะครับหน้าราชภัฏนะครับ บายครับลาไปก่อน